สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิว แกะซองพัสดุนะครับผม สินค้าที่อยู่ข้างในซองพัสดุนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟ LED ของเจ้า รถแม็คโครนะครับผมหรือว่าจะเอามาติดตั้งรถดัมหรือเอาไปติดตั้ง รถ DIY ต่างๆเป็นรถของเล่นก็ได้นะครับอันนี้เป็นหลอด LED นะครับผม หลอดตัวนี้ผมสั่งเป็นสีแดงนะครับ เป็นระบบไฟหมุนนะครับผมเป็นสายไฟจะมีเป็น3เส้นนะครับผม สั่งสินค้าจาก Shopee นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ130 บาทนะครับผมบวกค่าขนส่งแล้วก็อยู่ที่ประมาณ150 บาทนะครับ แล้วแต่บางร้านนะครับบางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมสั่งซื้อร้าน มันมีหลายร้านที่เราเลือกนะครับผมใน ออนไลน์นะครับ ผมดูจากสายไฟนะครับผมก็ออกแบบมาแข็งแรงดีนะครับก็สายไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับผม ส่วน เจ้าตัวหลอดไฟนี้สวยงามครับผม ดูใกล้ๆนี้ สวยงามมากนะครับ เราจะมาดูความยาวของสายไฟกันนะครับผมแล้วก็พร้อมหลอดไฟนั่นเองนะครับ นี่ครับผมอันนี้คือผมวัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าความยาวของ สายของหลอดไฟนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมเป็นการทดสอบนะครับโดยใช้แบตเตอรี่ของเจ้าแมคโครคันจิ๋วของผมนะครับ ก็ต่อไฟเป็นไฟบวกลบนะครับผม ต่อเข้า กับ สายหลอดไฟนะครับ สายหลอด LED นะครับผมต่อเข้าโดย การเอาสายทองแดง ใส่เข้าไปตรงรูนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมาเช็คสถานะของหลอด LED นะครับผมว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ ก็ทำงานได้ไฟสวยนะครับผม มันมีหลากหลายสีเราเลือกนะครับแต่ว่าหลอดนี้ผมสั่งเป็นสีแดงนะครับผม เพื่อว่าจะมาติดตั้งเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ